จากเนื้อหาในบทนี้ เรามาสรุปหัวข้อที่ผู้เรียนน่าจะจับประเด็นได้กันหน่อยดีกว่านะคะ การคำนวณและการยื่นภาษีเงินได้นิติบุคคลรวมถึงการวางแผนภาษีสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการดำเนินธุรกิจเพื่อให้ธุรกิจดำเนินไปได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ภาษีเงินได้นิติบุคคลคืออะไร ภาษีเงินได้นิติบุคคลเป็นภาษีที่เก็บจากกำไรสุทธิที่ธุรกิจได้รับจากการดำเนินการต่างๆ เช่น การขายสินค้าหรือการให้บริการในกรณีของธุรกิจที่มีการจดทะเบียนในรูปแบบนิติบุคคล เช่น บริษัทห้างหุ้นส่วนหรือองค์กรที่ดำเนินการตามกฎหมายการคำนวณภาษีนี้จะพิจารณาจากรายได้ที่ได้รับหักค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจ ใครบ้างที่ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล การเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลจะต้องเป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนตามกฎหมายซึ่งได้แก่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลรวมถึงองค์กรอื่นๆที่ไม่ได้จดทะเบียนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แต่มีลักษณะของการดำเนินธุรกิจเช่นเดียวกัน ตัวอย่างเช่น สมมติว่าบริษัท เอ บี ซี เป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ขายสินค้าผ่านทางช่องทางออนไลน์และมีรายได้รวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ห้าสิบ ล้านบาทหลังจากหักค่าใช้จ่ายต่างๆ เช่นค่าจ้างพนักงานค่าวัตถุดิบค่าขนส่งค่าการตลาดและอื่นๆแล้วบริษัท เอ บี ซี มีกำไรสุทธิ ห้า ล้านบาท บริษัทนี้จึงต้องจ่ายภาษีเงินได้นิติบุคคลตามอัตราภาษีที่กำหนดคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิหมายความว่าบริษัท บี ซี จะต้องจ่ายภาษีเงินได้นิติบุคคล หนึ่ง ล้านบาท ห้า ล้านบาท x ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับ เอส เอ็ม อี สำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี นั้นอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลในประเทศไทยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับธุรกิจที่มีรายได้จากการดำเนินการไม่เกิน สามร้อย ล้านบาทต่อปี ซึ่งถือเป็นอัตราภาษีที่ค่อนข้างเหมาะสมสำหรับธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ยกตัวอย่างเพิ่มเติม สมมติว่า บริษัท เอ็กซ์ วาย ซี เป็นธุรกิจร้านอาหารที่มีรายได้จากการขายอาหารและเครื่องดื่มรวม ยี่สิบห้า ล้านบาทต่อปีหลังจากหักค่าใช้จ่ายต่างๆ เช่นค่าเช่าที่ค่าใช้จ่ายพนักงานค่าเครื่องปรุงอาหารและค่าโฆษณาแล้วบริษัท เอ็กซ์ วาย ซี มีกำไรสุทธิ สาม ล้านบาท บริษัท เอ็กซ์ วาย ซี จึงต้องจ่ายภาษีเงินได้นิติบุคคล หกแสน บาท สาม ล้านบาท x ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้บริษัท เอ็กซ์ วาย ซี ยังต้องจัดทำแบบแสดงรายการภาษี ภงด ห้าสิบ เพื่อยื่นภาษีประจำปี การคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลที่ต้องชำระหรือขอคืน การคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลนั้นเป็นขั้นตอนที่ต้องคำนึงถึงหลายปัจจัยโดยจะต้องคำนวณจากกำไรสุทธิ จากนั้นจึงนำไปคำนวณภาษีที่ต้องชำระ ซึ่งภาษีที่ต้องชำระอาจจะมีการหักลดจากภาษีที่ถูกหักณที่จ่ายในระหว่างปี โดยทั่วไปแล้วภาษีจะถูกคำนวณจากรายได้รวมของธุรกิจหักด้วยค่าใช้จ่ายที่จำเป็น ตัวอย่างการคำนวณ บริษัท วี ซี ที่มีรายได้รวม ห้าสิบ ล้านบาท ได้หักค่าใช้จ่าย สี่สิบห้า ล้านบาท รวมถึงค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานต่างๆ เช่นค่าจ้างพนักพนักงานวัตถุดิบและค่าเช่าทำให้กำไรสุทธิที่ได้รับคือ ห้า ล้านบาท ภาษีที่ต้องชำระจะเป็น ห้า ล้านบาท x ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ล้านบาท หากบริษัท เอ บี ซี ได้ชำระภาษีในระหว่างปีไปแล้วในบางส่วนเช่นถูกหักภาษีณที่จ่ายจากการทำธุรกรรมบางประเภทก็สามารถนำมาเป็นเครดิตภาษีในการคำนวณภาษีที่จะต้องชำระในปีถัดไป แบบแสดงรายการภาษีเงินได้นิติบุคคล การยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้นิติบุคคลจะมีแบบฟอร์มที่แตกต่างกันตามประเภทการยื่นภาษี หนึ่ง ภงดห้าสิบเอ็ด สำหรับการยื่นภาษีเงินได้นิติบุคคลครึ่งปี ซึ่งต้องยื่นภายในสองเดือนหลังจากสิ้นสุดระยะเวลาครึ่งปีบัญชี สอง ภงดห้าสิบ สำหรับการยื่นภาษีเงินได้นิติบุคคลประจำปี ซึ่งต้องยื่นภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันหลังจากสิ้นสุดปีบัญชี การยื่นภาษีออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของกรมสรรพากร ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช จะช่วยให้สามารถขยายระยะเวลาการยื่นแบบและชำระภาษีได้ตามระยะเวลาที่กำหนด บทกำหนดโทษ สำหรับธุรกิจที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายภาษีหรือไม่ยื่นภาษีตามกำหนดเวลาจะมีบทกำหนดโทษโดยมีค่าปรับตามจำนวนวันที่ล่าช้านอกจากนี้ยังสามารถมีดอกเบี้ยที่ถูกคำนวณจากจำนวนเงินภาษีที่ต้องชำระเพิ่มเติมซึ่งการผิดนัดยื่นภาษีหรือไม่ชำระภาษีตามกำหนดอาจทำให้ธุรกิจเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในรูปแบบของดอกเบี้ยหรือค่าปรับ ตัวอย่างการคำนวณบทกำหนดโทษ หากบริษัท เอ็กซ์ วาย ซี ล่าช้าในการยื่นภาษีเงินได้นิติบุคคลประจำปีและยื่นภายใน สิบ วันหลังจากกำหนดการยื่นแบบจะต้องจ่ายค่าปรับเป็นจำนวน หนึ่งพัน บาท นอกจากนี้ยังต้องเสียดอกเบี้ยตามอัตราที่กำหนด การวางแผนภาษีให้เหมาะสมสำหรับ เอส เอ็ม อี การวางแผนภาษีสำหรับ เอส เอ็ม อี เป็นสิ่งที่สำคัญเนื่องจากการวางแผนที่ดีสามารถช่วยลดภาระภาษีและเพิ่มผลกำไรให้กับธุรกิจได้ตัวอย่างเช่น การเลือกใช้ค่าใช้จ่ายที่สามารถหักลดภาษีได้เช่นค่าใช้จ่ายในการลงทุนหรือการบริจาคเพื่อการกุศล การขอสิทธิประโยชน์จากโครงการส่งเสริมการลงทุนของภาครัฐ การเลือกใช้รูปแบบการจ่ายเงินหรือการลงทุนที่สามารถช่วยลดภาษีได้เช่นการลงทุนในเครื่องจักรหรือเทคโนโลยีที่มีผลในการยกเว้นภาษี สรุป การคำนวณและการยื่นภาษีเงินได้นิติบุคคลถือเป็นขั้นตอนสำคัญสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่จะต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายการเข้าใจถึงกระบวนการคำนวณภาษีและการยื่นภาษีต่างๆ จะช่วยให้ธุรกิจสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพและหลีกเลี่ยงการผิดพลาดที่อาจจะนำไปสู่การเสียค่าปรับหรือดอกเบี้ยที่ไม่จำเป็น หวังว่าผู้เรียนจะสามารถเข้าใจและทบทวนความรู้ ในประเด็นสำคัญของบทนี้มากยิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ